ค่ะยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family วันนี้มาดูย่าพาแหย่ไข่มดแดงกันนะคะ นั่นนะคะ แหย่เลยเข้าสู่การแหย่นะคะ
ซูมไปเบิ่งหางมัน โอ้ไข่มัน
ไข่บ่
มีอยู่
สรุปทางนี้มีแต่มดนะคะ ไม่มีไข่
นี่พี่ห้างพี่ล่ะหุ่นไทยเบิ่งพี่ทั้งพี่
นี่ทางนี้ก็หัง
นี่ห้างมันอยู่พี่ล่ะ โอ้สามห้างเลย
เยอะ นี่สามหัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ถอยออกมาจีนถอยถอยถอยไทยล่ะ
ไข่กระปอดตัว
ถอยพูดไปไทยเห็นมันเห็นเบะพร้อม
แตกซะเลยมดเยอะกว่าไข่อีกนะคะทุกคน
มดเยอะกว่าไข่น้องจีนบอก เป็นสวนยางพารานะ
เบิกมันมีไข่อยู่บ่โอ้ยมีแต่ก็หัก
มาดูกันนะคะ โอ้ยหมด มีแต่แม่มัน แต่เบิ้งมาเบิ้งไข่มันมาเบะ โอ้มีแต่แม่มัน
ไม่ทันใจออก มีไข่ใหญ่
มันมีไข่
เดินหารูใหม่ต่อนะคะ รูนี้ไม่มี โอ๊ยโอ๊ย
เด็กมีแต่แม่มันบ่มีไข่
มีแต่แม่บ่มีไข่
มาดูมันบ่ไข่
ไปดูต้นมะม่วงป่ากันนะคะ ว่ามีไหม ถ้ามีมะม่วงดีๆเลย
เบิ้งให้นี่นะไข่ อันนี้ก็ทางเฮาเนาะ ไปเล่นข้างหน้าว่ามันต้นกระบอกบ่ ไอ้
น้าแหม่มบอกว่าไม่แซ่หนักคัก ได้ไหมคะน้าแหม่มมา
มันอยู่สูงสูงคุณ อยู่สูงค่ะ
ตรงนี้ก็มี น้าแหม่มดูตรงนี้สิ
ลงมาอย่างนี้ หลายหน่วยแล้วนี่
น้าแหม่มบอกว่าพอกินสมแล้วเด้อ พี่น้อง
เก็บเอาตัวนี้แหละ มันหนักมากมันแต่เป็นมันแทงขา
นี่นะคะหนึ่งลูก
มันหล่นลงนี่หลายหน่วยอยู่เด้
หล่น
เก็บเอาก็
สอง สาม
ตรงนี้ไม่ไผ่แทงขามาเต็มเลย มันหล่นลงมันนี่แหละ
นอน ได้เยอะอยู่นะคะ
ต้องกินสมด้วยกินบ่เบิด
ใช่แล้วกินไม่หมด
นี่มันกองอยู่พี่มาพี่
เบิดระบอแม่
นี่ได้เยอะแล้ว
นี่นะคะได้เยอะแล้ว นะคะ เหนื่อยไหมคะน้าแหม่ม
ลูกหุ่นไม่ไผ่แท่งขา
เหนื่อยไหมคะน้าแหม่ม
แมงไผ่แท่งขาไม่เหนื่อยแต่หอบขึ้น
<laughs>
นี่เด้อค่ะผลงานยายพาไปแย่ไข่มดแดงมาเมื่อกี้ค่ะ ได้ถ้วยน้อยนึงนะพี่น้อง มันยังบ่ค่อยไข่เนาะค่ะเนาะมีแต่ไข่ฝากไข่โข่งน้อยนึงค่ะ ได้ก้อยนึงค่ะ มาเด้อค่ะกินสมน้ำกันเด้อหมักมองปลา พี่น้อง หมักมองปลาเอานี่หมอไหมกันเบิ่งนี่ตีน้ำหมอให้อีก ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะฟาดมาเมื่อกี้นี่ละคุณนะ แก่แล้วเขาเปลือกแล้วกับสม กับแจว
แจ่วแซ่บๆจ้า
แจวฝีมือน้องจีนนะคะ ปลาร้าต้มนะคะ
แซ่บจริงเด้อค่ะ
คุณนะ เด็กหน่อยเพิ่นมากินสม มาด้วยค่ะพี่น้อง น้องจีนรีวิวการกินมะม่วงปลา ใช้ปาดแล้ว <laughs> มันเป็นจังได แซ่บบ่ แซ่บบ่ เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวหอมๆเนาะ แต่มันสิมียางเนาะค่ะเนาะ บักม่วงป่ามันสิมียาง
เอาขมๆ
อันนี้คือแช่น้ำเกลือแล้วนะคะ น้ำที่สองแล้วนะคะนี่ ผ่าเคิ่งบ่ได้แล้วค่ะ มันแก่แล้ว เอาปาด ปาด ปาด ส้มแข้ว ปาดให้แม่มกินนำแน่ ปู่กับย่าไม่มากินด้วยนะคะ เพิ่นเฒ่าแล้วนะ เพิ่นบ่มักกินส้มแล้ว ดูน้องจีนกิน ปาดให้กินนำแน่
โอเค
มา สิกินเอง มา วางไว้ แม่มจะกินเอง มาเด้อพี่น้องเด้อ ปาดอีกละ ปาดอีก
มันปาดได้
ปาดอีก ระวังมีดบาดมือ ปาดแบบนั้นละ ไปแหย่ไข่มดแดงมาบ่ได้ ได้บักม่วงป่ามาแทน
ดี
ต้นอยู่เฮือนลุงเสือล่ะค่ะ พ่อบ่าวนุนั่นล่ะค่ะ บ่เข็ดแข้วบ่
แซ่บ
ใส่ปลาแดกตอนนั้นไหม ยังแซ่บ
ไม่
เด้อพี่น้องเด้อ เปรี้ยวเข็ดฟันนะคะ แต่หอมนะคะ
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
บักม่วงป่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ กินส้มเด้อค่ะเด้อ
รับรองว่าตอนเย็นปวดปวดออกมาเลย
กินหน่วยไหม ได้แล้ว เบิดแล้ว อย่าแหนคักหลาย อย่าแม่ ปะ